สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ในช่อง YouTube Magic Tarot by Kitty ตอนนี้มีคนติดตาม 40 กว่าคนแล้ว ขอบคุณมากนะคะ เราขอบคุณมากที่ให้โอกาสเราได้ ทำช่องแล้วก็ได้ เปิดประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน เป็นดวงของคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ แต่เราอยากจะบอกว่าการอ่านไพ่ทำนายดวงแบบนี้มันจะเป็นการอ่านโดยรวม ไม่เจาะจงว่าเป็นของใครโดยเฉพาะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อ่านเอาไว้ดูเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อจะได้รับรู้ว่าเดือนหน้านี้ดวงของเราจะเป็นยังไงเป็นแนวทางนะคะ อย่าเก็บเอาไปคิดว่าเป็นของตัวเองแล้วไปตัดสินใจอะไรหรือไปคิดมากไปวิตกกังวลนะคะ ดวงถ้าไม่ดีเก็บปล่อยทิ้งไว้ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องราวรับแต่พลังงานดีๆของวันนี้ไปนะคะ ทีนี้เราจะมาดูราศีเมถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนาถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ราศีเมถุนเป็นคนที่เกิดธาตุลมนะคะ เป็นคนช่างเจรจา ลักษณะของเขาเป็นคนช่างพูด โน้มน้าวคนอื่นได้ง่าย จากการที่เป็นคนช่างเจรจาและช่างพูดของเขาเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็น กระตือรือร้นที่จะแสวงหาความรู้ ได้ คืออยากรู้อะไรก็ต้องรู้อย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนที่ก้าวร้าวนะ ลักษณะในทางด้อยของเขานะ ลักษณะเขาจะเป็นคนก้าวร้าว ชอบต่อต้าน แต่เขาก็จะเป็นคนที่มีเหตุผล แต่เขาจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หน่อย มีลักษณะที่เป็นคนที่มีความขัดแย้งในตัวเอง ภายนอกอาจจะดูสดใสอ่อนโยน แต่ว่าเขาก็จะแบบ เก็บไปคิดเล็กคิดน้อยในลักษณะของคนธาตุลม ราศีเมถุนจะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันในเดือนมิถุนายนจะเกิดสิ่งใดๆบ้างกับคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิไปพร้อมกันเนอะ เดือนมิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับราศีเมถุน อ๋อ เป็นเดือนวันเกิดด้วยนี่ ใครที่เกิดเดือนเมถุน เดือนหน้านี้ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ มาดูกันเราจะเลือกไพ่10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบ <coughs> มาดูกันว่าในเดือนมิถุนายนจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดราศีเมถุนบ้างนะคะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะ ใบแรก ว้าว Two of Cups ดีมากเลยอ่ะ เป็นลักษณะของ คนที่มีจิตใจดีเนาะ มีคนจะมามอบความรักให้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคู่รัก คู่ครอง เป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนที่อ่อนโยน ไพ่ถ้วยนี้จะมีลักษณะของคนที่ อ่อนโยนสุขุม ลักษณะของคนที่ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นน่ะ เหมือนจะมีคนมามอบความรักให้ อาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้ ใครที่กำลังรอหุ้นส่วนอยู่ จะได้เจอกับหุ้นส่วนที่ดีนะคะ Two of Cups ก็จะเป็นเหมือนคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์น่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องของการเงิน อาจจะได้เจอคนรู้ใจจากหุ้นส่วน เขาลักษณะ อันนี้คือไพ่ของตัวตนของคนที่เกิดราศีมิถุนเนาะ ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือ เขาจะเป็นคนที่มี มิตรภาพลึกซึ้ง หรือบางทีอาจจะได้เจอกับเนื้อคู่ก็ได้ มาดูต่อไป ว้าว ไพ่ไม้มันจะเป็นลักษณะของเรื่องของการงานนะคะ เขาจะ มั่นคงหนักแน่น มุ่งมั่น ในเรื่องของการทำงานมากเลยช่วงนี้ ว้าว กำลังคิดวิตกกังวลอะไรอยู่ด้วยหรือเปล่า ทำให้นอนไม่หลับคิดมาก หรืออาจจะเป็น ลักษณะของคนที่มีเซนส์สัมผัสได้ดีในตอนกลางคืนน่ะ Page of Cup Page of Cup ก็เหมือน มีเด็ก กำลังจะมามอบสิ่งดีๆให้ เด็กคนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือนว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานด้วยนะคะ มีการเริ่มต้นการจะได้รับ ได้ยินข่าวสารในเรื่องของงานใหม่ หรือมีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น Page of Cup ลักษณะของเด็กถือถ้วยเขาจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีญาณสัมผัส เป็นคนที่อาจจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของงานนะคะ คนนี้เนาะ ว้าว King of Pentacles ตำแหน่งที่5นี้มันจะเป็นเหมือนอดีตที่ผ่านมา หรือคนที่ให้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเราอยู่ บุคคลที่สนับสนุนที่ช่วยเหลือเราอ่ะ เขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีอาจจะไม่ใช่เป็นคนใจดีขนาดนั้น แต่ว่าเขาเป็นคนมีเงิน มีเงินเยอะ มีเงินมากด้วยเนี่ย เขาให้การช่วยเหลือทางด้าน ขอขยับกล้องนิดนึง เขาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเราอยู่นะคะ เนี่ย คนเนี้ย เขามีเงินเยอะ แต่มีเงินมาก เขาเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง มั่นคง ร่ำรวยทางด้านการเงิน เขาสนับสนุนการเงินของเราอยู่ ว้าว อนาคต ไพ่ใบนี้จะเป็นในเรื่องของ อนาคตภายใน1เดือนข้างหน้าเนี้ย 1-3 เดือนข้างหน้าเนี้ย Four of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ จะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเนี่ยหุ้นส่วน คนที่มาหยิบยื่นเรื่องดีๆให้เนี่ย เราจะได้เป็นเจ้าของกิจการหรือได้แต่งงานลักษณะสี่ไม้ สี่ไม้เท้าเนี่ย เป็นลักษณะของคนที่จะได้เริ่มต้นชีวิตคู่ได้แต่งงาน นี่ Two of Cups ขึ้นมาพร้อมสี่ไม้เท้า ได้แต่งงานแน่นอนใครที่เป็นโสดอยู่นะคะ ว้าว Knight of Cups มีอัศวินถือถ้วยมาด้วย เป็นลักษณะของผู้ชาย ผู้ชายที่ เขาเรียกว่าอะไร เจ้าสำอางอ่ะ เป็นคนต่างชาติลักษณะออกเป็น จีนเกาหลีญี่ปุ่นประมาณนั้นนะคะ เขาจะชอบแบบเป็นคนรักสำอางอ่ะ เป็นคน โรแมนติก เขาจะมาช้าๆ ค่อยๆมา เนี่ยเจอความรักแน่นอนเลยเนี่ย เนี่ย เดือนหน้าเนี้ย Two of Cups มา Page of Cups King of Cups ก็มา ได้สมหวังได้สำเร็จใครอาจจะมีการได้ มีใครสักคนถูกขอแต่งงานนะคะเนี่ย ได้เริ่มต้น การสร้างครอบครัวใหม่ ถ้าไม่มีกิจการนะ ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องของการงานมีกิจการใหม่นะ ก็จะได้สร้างครอบครัวใหม่ ว้าว Page of Eight of Wands เป็นลักษณะของ ไพ่ไม้อะ มันจะเป็นเรื่องของการงาน การได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน มีใครบางคนหยิบยื่นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมาให้นะคะ เป็นการ เริ่มต้นที่จะได้ทำงานใหม่ แต่งานที่จะทำเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จ Eight of Cups มันจะเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรืออาจจะได้เจอนวัตกรรมใหม่ๆ เนี่ยถ้าในเรื่องของงานมันจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานได้คิด กลางคืนนอนคิดอยู่ <laughs> คิดเยอะคิดมาก อาจจะคิดออกก็ได้ว่า ช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เราจะทำอะไรใหม่ๆ คิดนวัตกรรมใหม่ๆ ในการ เสริมสร้างหรือในการทำงานออกมา เนี่ยเราจะคิดได้ เราจะคิดออก อาจจะคิดได้ในตอนกลางคืนด้วย ว้าว Temperance ไพ่ Temperance จะเป็นไพ่ของราศีธนูเนาะ เป็นลักษณะของการที่อยากให้เรา balance อยากให้เราปรับสมดุล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การงาน อยากให้เราปรับสมดุล อยากให้เรา balance ความคิดน่ะ เป็นลักษณะของคนที่ ถือคันโทน้ำเทไปเทมา คืออยากให้เรา ปรับปรุง ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยน หรืออาจจะได้ พบ อาจจะเป็นช่วงของการที่เราจะได้เดินทาง เนี่ยมันเป็นไพ่ของการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะได้ย้ายที่ทำงานก็ได้ ใบสุดท้ายมาดูว้าว Five of Wands ไพ่ห้าไม้มันเป็นลักษณะของการต่อสู้ บุกบั่น ฝ่าฟัน ในเรื่องของงาน ในเรื่องของคน ในเรื่องของ การพูด การเจรจา ต้องระวัง ระวังจะทะเลาะกับใคร เพื่อนร่วมงาน หรือเรากำลังจะทำงานทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะ ต้องฝ่าฟัน ต้องต่อสู้ไปอย่าง มันจะเหมือนเป็นไพ่ของความยุ่งยากอะ แต่เราคิดว่าจะผ่านไปได้เนี่ย ไพ่ใบนี้มันออกมาประกบ มันหมายถึงให้เราปรับสมดุล ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง อาจจะต้องให้ใจเย็นลงหน่อย เราจะผ่านมันไปได้นะคะ การอ่านไพ่ของ ราศีเมถุน เดือนมิถุนายนก็จะประมาณนี้เนาะ เราขอให้รับไปแต่พลังงานดีๆเนี่ย Two of Cups อาจจะได้เจอคนรัก เรื่องดีๆที่จะกำลังจะเข้ามาเนาะ งานใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะพบเจอ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ รับไปแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty ขอบคุณคนที่เข้ามากดติดตาม ช่องใน YouTube ของเราด้วยนะ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันต่อไปด้วยนะ ขอบคุณมากนะคะ